โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมา ทำคอกให้น้องนะครับ นี่ครับวันนี้ลีนาก็จะมาช่วยเราสร้างคอกให้น้องๆนะครับ นี่
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นแผงกั้นที่เราซื้อมาแล้วก็มีลวดเพื่อที่จะทำเป็นที่กั้นของน้องนะครับ ให้น้องมีอาณาเขตของตัวเอง นี่ครับเราเข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะครับทุกคนดู คือมันเป็นห้องเก็บของนะ ก็เดี๋ยวเราต้องเอาของพวกเนี้ย คือไม่ได้เอาไปไหนนะ ก็คือ เอาให้ของอะย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็
อืม
แบ่งฝั่งฝั่งเนี้ยตรงบริเวณแถวเนี้ยเป็นให้น้องอยู่นะทุกคน
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นที่รอง ตอนนี้เราก็มีแผ่นอันนี้รองอันข้างบนอ่ะทุกคนจากข้างบนนั่นแหละ เอาไปรองที่พื้นนะคะ
ลองก่อนเราจะใช้ผ้าปู
อืมใช่ เวลาทำความสะอาดหรือถ้ามันเลอะจริงๆจะได้ไม่ต้องเลอะพื้นตรงนี้นะ ทุกคนในอนาคตนะคะเนี่ยจะทำป้ายติดไว้เลยนะคะ ว่าบ้านของแกสบี้
นี่ทุกคน ตอนนี้ก็เหนื่อยมาก
น่ากลัวมาก
เฮ้ย
มันแกล้งเหนื่อยไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้ก็เป็นที่รองพื้นนะคะ กันพวกฝุ่นหรืออะไรกระเด็น แล้วก็อันนี้ก็เราก็จะแบ่งครึ่งระหว่าง กะทิกับกากี้นะคะ หนีหมา
ไปเดี๋ยวเรามาทำต่อ
โอเค นี่นะของกะทิก็มีพวกเอ่อผ้าที่มันนอน แล้วก็นะก็เอาหญ้าอร่อยๆมาติดไว้ให้เป็นพวกรางวงรางวัล อันนี้ก็หญ้าแห้งผสมกับหญ้าแห้งอีกชนิดหนึ่ง แล้วก็อันนี้ที่นอนของกะทินะมันชอบ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนประมาณเวลาหนึ่งทุ่มนิดๆ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเป็นยังไง แต่เราไม่ได้ถ่ายตอนที่เราทำนะ เพราะว่าวุ่นวายมากเลย
ค่ะก็วันนี้ได้ประมาณหนึ่งแบบลวกๆนะ <laughs> เพราะว่ามีหลายอย่างที่เราไม่ได้เตรียมไว้แต่แรก ก็คือมาถึงเรามีแค่ตัวคอกอันนี้เฉยๆ แต่คือมันมันยากตรงที่ว่าไอ้รูเนี่ยไอ้หนูของนี่นะหัวมันยังเล็กอะแล้วมันสามารถเอาหน้ามุดออกไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้ตะแกรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยต้องหาอันนี้มาปิดไว้
ใช่ ฟิวเจอร์บอร์ดมากั้นไว้
ใช่ไม่งั้นมันจะมุดหากันได้เลยนะกลัวหัวติดอย่างเดียวเลยไม่ใช่เลย ก็เลยปิดไว้ แต่ว่าถือว่าพื้นที่กว้างนะมันวิ่งได้เยอะเลย
ใช่
แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เก็บอะไรขนาดนั้นนะทุกคนฝั่งนู้นยังรกอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตต่อทุกคนในคลิปนี้แหละ
ใช่ ใช่
โอเคเดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวแล้วก็พักผ่อนก่อนทุกคน
ใช่เหนื่อยมากทุกคน
เราเจอกันพรุ่งนี้เช้า
ไปพรุ่งนี้
นี่นะครับลีนาอยู่นี่ อันนี้เป็นสภาพกรงของกะทินะครับ ดูดูดูสะอาดมาก อันนี้ดูฝีมือของน้องผมทุกตัวดูขี้ โอ้โหเดี๋ยววันวันนี้ได้ที่ลองฉี่มาเดี๋ยว
ใช่
นี่นี่อยู่นู่นอยู่นู่น เดี๋ยวจะต้องฝึกให้มันใช้แล้วนะ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาฟิวเจอร์บอร์ดตัดตัดแปะให้มันดีกว่าเดิม แล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้มันดีกว่าเดิมนั่นแหละอืม นี่ทุกคน กล้ามาแล้ว เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนี่ ทุกคนกี้จับยากมากเลยอ่ะ มันกลัวดูดิหัวใจเต้นตุบตับตุบตับ นี่ กี้กับก้าลงไปแล้วสำรวจเรียบร้อย บ้านใหม่ บ้านใหม่เวอร์ชันเสร็จสมบูรณ์ ส่วน นี่กะทิอยู่ไหน นี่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 กะทิลงไปแล้วทุกคนดูกะทิลงไปแล้ว สมบูรณ์แบบทั้งสองกรงละสองฝั่ง
เดี๋ยวดูนี่นาจะถ่ายตั้งแต่บรรยากาศทางเข้ามาให้ดู ชิงอ๋อแล้วก็จะบอกว่าห้องเราอยู่ตรงนู้นนะคะนั่น แล้วก็ขอใส่รองเท้าก่อน เดี๋ยวดำนี่ห้องเราอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็นี่เรามันก็จะเจอกับห้องอันนี้นะคะเป็นห้องแยกออกมาจริงมันมีตรงนู้นด้วยแต่นั้นมันเป็นห้องรับแขกนะคะ นี่มาถึงก็จะเจอน้องๆเลยแล้วก็มองลงมาตอนกลางคืนเห็น
นี่น้องๆมาแล้ว
นี่นี่มันน้องหนู แล้วก็จะบอกว่ามองจากบนห้องอะเห็นด้วยนะแต่แบบเห็นไกลๆอะ เห็นไกล
แต่ก็พอรู้อยู่ถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเห็นดุกดิกดุกดิก
ใช่ใช่คือถ้านาเห็นมองลงมาก็จะรู้แหละว่ามันเดินไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เราสลับปันปลาแล้วทุกคนบ้านอยู่นั่นบ้านอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นั่นห้องน้ำอยู่นี่
โอเค โอเคทุกคนวันนี้ก็ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เหนื่อยมากโปรเจกต์นี้
ค่ะ คลิปนี้ทำสองวันเต็มๆเช้าเย็นๆของแท้
ได้
พี่ๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe งำงำงำ <laughs> ให้กับพี่ๆของผมสองคนด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปกินก่อนนะครับ บ๊ายบาย
I'm falling. Tell me why I'm falling.